เรามาทานอะโวคาโดเพื่อสุขภาพกันนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้ใหญ่บึ้มเลยค่ะ มันนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านเราจะชอบทานมากนะคะ ตรงขอบเขียวๆเขานี่เขาเรียกว่า เบต้าแคโรทีนค่ะ เป็น มีประโยชน์มากนะคะ อะโวคาโดนี่คือบำรุงผมบำรุงผิวมีน้ำมัน ที่เป็นน้ำเป็นไขมันชนิดดีมากๆนะคะ ถ้าทานเข้าไปในร่างกายนี้ จะแบบ ขจัดไขมันที่ ไขมันเลวอะค่ะนะคะ นี่คือผลการวิจัยของคุณหมอเขาวิจัยมานะคะ ก็ จะทานเป็นประจำนะคะ ที่บ้านนะคะ ก็ ชอบมากอะค่ะ เป็นผลไม้โปรดนะคะ แล้วเราก็เอาลงดินเม็ดเม็ดเขานะคะนี่ค่ะเม็ด เราก็เอาลงดินนะคะ ก็ เขาก็ขึ้นนะคะ ก็ขึ้น เป็นต้นใหญ่แล้วค่ะตอนนี้นะคะ อ่า เราจะชิมค่ะ ชิมทีนี้นะคะ ว่ามันจะแซ่บไหม เนี่ยดูเนื้อเขาแน่นมากเลย อืม น่ากินนะคะ มาเดี๋ยวชิมชิมคำหนึ่ง นี่ค่ะ อ่า ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย ทานแล้วดีต่อร่างกายมากๆนะคะ
เม็ดมัน
อืม อืม มันอร่อยค่ะ อร่อยนะ อืม ลูกนี้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อืม แซ่บมาก อืม อืม มันเนาะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะลูกนี้ อืม ลูกนี้คือใหญ่มากนะคะ บึ้มเลยค่ะ แล้วเนื้อแน่นมากค่ะเพื่อนๆ อืม อุ้ยแซ่บมากเลย อืม แซ่บมากจนกระเด็นเลยค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ทานทุกวันนะคะ วันละลูก เว้นวันก็ได้ค่ะ ผมจะดกมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือประจักษ์หลักฐานนะคะ พี่ลินผมดกมาก จนต้องถอนทิ้งอะค่ะ มันดกมากเลยค่ะแบบ แล้วผิวก็สวยนะคะ ผิวผมเล็บเงี้ยสวยมากค่ะอะโวคาโด โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานอะโวคาโดก่อนนะคะ ทานรอบดึกก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่อ้วนนะคะ เป็นอะไรที่แบบลดความอ้วนก็ได้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ ไปทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เนี่ยตรงนี้มันมากเลยค่ะ อืม อร่อย อันนี้คือแบบว่าปอกแล้วก็กินกินสดๆเลยค่ะ คือไม่หั่นไม่อะไรค่ะ คือโซยเต็มที่เลยค่ะ แบบธรรมชาติล้วนๆนะคะ โอเคค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ